ผมชื่อบุญมา อยู่บ้านโนนแสง อำเภอเล็กๆทางอีสานใต้ ผมเคยคิดว่า ผีไม่มีจริง จนกระทั่งวันนั้น วันที่ผมหลงเข้าไปในป่าดงคำหอม เสียงลมพัดผ่านทุ่งนากลางคืน เสียงหมาเห่าลั่นมาจากอีกหมู่บ้าน และในความเงียบนั้น มีเสียงเหมือนคนเรียกชื่อผมเบาๆ มาจากทางป่า แต่ตอนนั้นเอง ผมยังไม่รู้เลยว่า มันไม่ใช่เสียงของคน ดงคำหอมเป็นชื่อที่ชาวบ้านตั้งให้นานแล้ว ทั้งที่ในป่านั้นไม่มีดอกไม้หอมสักต้น แต่คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า กลางดึกบางคืน จะมีกลิ่นหอมลอยมาจากในป่าลึก กลิ่นเหมือนดอกจำปา ดอกพยอม หอมจนเย็นหัวใจ แต่ถ้าใครได้กลิ่นนั้น จะไม่มีวันกลับออกมาอีกเลย ผมกับเพื่อนชื่อเฮง เป็นคนหนุ่มในหมู่บ้าน เราโตมากับเรื่องเล่าเหล่านี้จนชิน ตอนนั้นผมอายุยี่สิบกว่าๆ อยากลองของ อยากพิสูจน์ว่ามันไม่มีจริง เราเลยชวนกันเข้าไปหาของป่าในดงคำหอม แค่จะไปหาหน่อไม้กับล่ากระรอก ไม่ได้คิดอะไร เช้าตรู่วันนั้น ฟ้าครึ้ม ฝนตั้งเค้า หมอกลอยต่ำคลุมยอดไม้ ผู้เฒ่าคนหนึ่งห้ามเราทั้งสองไว้ก่อนจะออกจากหมู่บ้าน เขาพูดเสียงเบาๆว่า อย่าเข้าไปในป่านั้นตอนกลางคืน ถ้าเจอกลิ่นหอม ให้หลับตา อย่ามอง เราหัวเราะ ไม่เชื่อหรอก คิดว่าเป็นแค่คำขู่ของคนแก่ ตอนเข้าไปป่าช่วงสายๆ มันก็เหมือนป่าทั่วไป ต้นไม้สูงทึบ เสียงนก เสียงแมลงเต็มไปหมด แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ไม่มีเสียงลิง ไม่มีเสียงสัตว์ใหญ่เลย แม้แต่เสียงไก่ป่าก็ไม่มี มีแต่เสียงลมพัดใบไม้ สม่ำเสมอ เหมือนใครกำลังหายใจอยู่ในนั้น เรากางเต็นท์ใกล้ลำห้วย ตั้งไฟหุงข้าว ล่ากระรอกได้สองตัว ตอนนั้นยังหัวเราะพูดเล่นกันตามประสา แต่พอถึงบ่ายแก่ๆ ฟ้าเริ่มหม่น เสียงลมเงียบหาย เหลือแต่เสียงฝีเท้าที่ไม่รู้มาจากไหน เฮง มึงได้ยินบ่ ผมถาม มันเงี่ยหูฟัง แล้วตอบว่า เสียงคนเดินในพงข้างหลังป้าวะ เราตะโกนเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบ นกที่เคยร้องก็เงียบหมด เหมือนป่ากลั้นหายใจ ตกเย็น เรานั่งกินข้าวใกล้กองไฟ คืนนั้นพระจันทร์ครึ่งดวงลอยต่ำเหนือยอดไม้ อยู่ๆ ลมเย็นพัดมาแรง แล้วมีกลิ่นหอมหวาน เหมือนกลิ่นดอกจำปา ลอยมาแตะจมูก เออ มันหอมจริงๆว่ะ เฮงพูด แต่พอผมหันไป เห็นหน้ามันซีดขาว เฮง ทำไมเหงื่อมึงออก กูเวียนหัว กลิ่นนี่แรงเกินไป ผมพยายามพามันออกจากเต็นท์ แต่ข้างนอกกลับมีหมอกหนา เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามา เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ดังจากในหมอก มา อยู่ด้วยกันไหม เราวิ่งไม่คิดชีวิต เสียงนั้นดังตามหลังตลอด แต่พอเราข้ามลำห้วย กลิ่นหอมก็หายไปทันที ทุกอย่างกลับมาเงียบสนิท มีแค่เสียงลมหายใจของเราเอง รุ่งเช้า ผมตื่นขึ้นมาคนเดียว เฮงหายไป เต็นท์ยังอยู่ ของยังอยู่ แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ มีเพียงดอกไม้สีเหลืองซีด วางไว้ตรงหมอนที่มันนอน ผมตะโกนเรียกอยู่เกือบครึ่งวัน เสียงสะท้อนกลับมาจากในป่าลึก เหมือนมีใครพูดชื่อผมเบาๆ บุญมา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเฮงแน่ๆ มันเป็นเสียงผู้หญิง อ่อนโยนแต่เย็นเยียบ ผมเริ่มกลัวจนแทบยืนไม่ไหว พยายามเดินกลับทางเดิม แต่ยิ่งเดิน ยิ่งไม่เจอรอยเท้าเก่า เหมือนป่ามันเปลี่ยนทางเอง ระหว่างเดิน ผมเจอกระท่อมไม้เก่าหลังหนึ่ง มีชายแก่ผิวคล้ำ ใส่ผ้าสรง นั่งสูบบุหรี่ใบตองอยู่ มาจากหมู่บ้านโนนแสงบ่ เขาถาม ผมพยักหน้า รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ชายแก่ถอนหายใจ แล้วพูดว่า หนุ่มเอ้ย มึงโชคดีที่ยังมีลมหายใจ เขาเล่าว่า ป่านี้เคยเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่อยู่ของนางคำหอม เจ้าป่า ผู้ถูกทรยศในสมัยโบราณ นางถูกฆ่าฝังทั้งเป็นใต้ต้นจำปา กลิ่นที่คนได้กลิ่น คือกลิ่นดอกไม้ที่งอกจากเลือดของนาง ใครได้กลิ่น นางจะตามมา ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อพาไปอยู่ด้วย เพื่อนมึง น่าจะไปอยู่กับนางแล้ว ผมฟังแล้วขนลุกจนพูดไม่ออก ชายแก่ให้ผมอยู่ค้างด้วยคืนนั้น เขาเตือนว่า คืนนี้อย่าออกจากกระท่อม ไม่ว่าข้างนอกจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม กลางดึก ผมได้ยินเสียงฝนตก เสียงฝีเท้าเดินรอบกระท่อม แล้วเสียงของเฮงก็ดังขึ้นว่า บุญมา ออกมาช่วยกูแน่ น้ำเสียงนั้นเหมือนมันจริงๆ แต่ผมจำคำของคนแก่ได้แน่น ผมปิดหู นั่งนิ่งอยู่นานจนเสียงนั้นหายไป เช้าขึ้นมา คนแก่หายไป เหมือนไม่เคยอยู่ตรงนั้น เหลือเพียงรอยเท้าเปล่าที่เดินวนรอบกระท่อม ผมกลับถึงหมู่บ้านในอีกสองวันต่อมา คนในหมู่บ้านตกใจ บอกว่าผมหายไปห้าวันเต็ม แต่ผมจำได้แค่สองคืน เจ้าหน้าที่ออกตามหาเฮง ไม่เจออะไรเลย นอกจากต้นจำปาใหญ่ต้นหนึ่ง ใต้ต้นนั้นมีกลิ่นหอมแรงจนเวียนหัว ผมไม่เคยเข้าไปในป่านั้นอีกเลย แต่บางคืน เวลาลมจากทิศตะวันตกพัดมา จะมีกลิ่นหอมของจำปาลอยเข้ามาในบ้าน และผมได้ยินเสียงเบาๆข้างหูว่า บุญมา อยู่ด้วยกันไหม เมื่อคืน ผมฝันเห็นเฮง มันยืนอยู่ใต้ต้นจำปาในป่าดงคำหอม ยิ้มให้ผม แล้วพูดว่า ที่นี่ดีนะ มึงมาหากูสิ เช้านี้ ผมตื่นขึ้นมา พบกลีบดอกไม้สีเหลือง วางอยู่ตรงหัวเตียง กลิ่นหอม เหมือนเดิมทุกอย่าง ผมไม่แน่ใจว่า ผมออกมาจากป่านั้น จริงๆหรือเปล่า